เอาใหม่ hold over เลื่อนยืดกำหนด Hold your tongue หุบปาก สมตุ๋ยชอบร้องกอดตลอดเลยอารมณ์เสียแล้วว่าเด็กๆ ซื้อให้แม่ใหม่หน่อยได้ไหมส่งมาที่บ้านแม่หน่อย อ่ะลองพร้อมกันหนึ่งสองสาม hold over เลื่อนยืดกำหนด Hold your tongue หุบปาก และ hold on to จับแน่นยืนหยัด Hold on to สายรอ Hold in hold back ควบคุมอารมณ์ Hold down ตรึงราคา Hold out ยื่นมือของเธอออกมา Hold off เลื่อนเวลาอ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 าตอนนี้คอครูเลดี้เก๋ๆได้โยกไปแล้วพร้อมกับน้องสมตุ๋ยครับ ดังนั้นคำพวกนี้นะคะ เจอเมื่อไหร่จะเป็นสำนวนเมื่อนั้น ตัวชอบออกคือ หนึ่ง hold on ค่ะ ที่แปลว่าถือสายรอ ตัวนี้ก็เจอบ่อยคือคำว่า hold over ค่ะ hold over แปลว่าเลื่อน หรือข้อสอบชอบออกคำนี้เหมือนกันคำว่า put off ค่ะ put off ค่ะ แปลว่าเลื่อนออกไป หรือเท่ากับคำว่า procrastinate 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 ตัวนี้แปลว่าผัดวันประกันพรุ่งค่ะ ผัดวันประกันพรุ่งค่ะ put off หรือคำว่าอะไรคะ อ่ะ procrastinate หรือเท่ากับคำว่า defer detain นะคะหรือคำนี้ก็ได้เป็นคำทางการเรียกว่า adjourn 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 นะคะอ่ะจดลงไปเลยนะคะ put off procrastinate defer detain แล้วก็ adjourn อันนี้ก็เป็นกริยาแปลว่าเลื่อนออกไปเช่นเดียวกัน จดเรียบร้อยนะคะ ครูเลดี้เก๋ขอไปต่อ reading ต่อไปเลยนะคะเด็กๆจะได้ไม่เสียเวลาเนาะสู้ๆนะจ๊ะ